กระทรวงสาธารณสุข เปิดตัว โครงการขับเคลื่อนภารกิจการจัดการความขัดแย้งในระบบสาธารณสุข ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สร้างสังคมสาธารณสุขสมานฉันท์ ด้วยวัฒนธรรมการไกล่เกลี่ย เพื่อประโยชน์ของประชาชนและส่วนรวม
ครับ
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
โครงการนี้เป็น ดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์นะครับก็เกิดปัญหาเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันบ้างอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะครับซึ่งก็จะส่งผลให้ทางเจ้าหน้าที่เองหรือคุณหมอหรือทางพยาบาลเองเนี่ยนะครับต้องแบกภาระในเรื่องของการที่จะต้องมานั่งแก้ปัญหาและนั่งพูดคุยก็จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของอะไรครับเรื่องของการที่บุคลากรเองแทนที่จะไปดูแลผู้ป่วยในคนอื่นๆต่อไปเนี่ยนะครับก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ย จึงทำให้ท่านรัฐมนตรีท่านก็ มีความเห็นร่วมกันกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านก็มอบหมายให้ทางท่าน รองปลัดกระทรวงท่านศักดาจุลภาคนะครับเป็นหัวหน้าโครงการในการที่จะดูแลเรื่องของ การอบรมผู้ไกล่เกลี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลามันมีปัญหาข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้การแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วนะครับและกระบวนการดังกล่าวนั้นเนี่ยลดภาระในเรื่องการที่จะต้องไปฟ้องร้องคดีต่อศาลซึ่งมันจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยในการฟ้องคดีไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท นะครับเมื่อมีการเจรจาตกลงข้อพิพาทดังกล่าวอย่างนี้ได้นะครับก็จะทำให้ ผู้ใช้บริการเองก็เกิดความเข้าใจแล้วอย่างน้อยที่สุดจะเป็นเรื่องของการสร้างความรับรู้หรือหรือมีการสื่อสารในกรณีที่ ไม่เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามจะเก็บเอาประสบการณ์ในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงเวลาที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีท่านก็มอบหมายให้ผมเป็นผู้รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นปัญหารอบด้านนะครับจนตกผลึกแล้วว่าสิ่งที่เรายังมีขาดอยู่ก็คือเรื่องของการหาผู้ไกล่เกลี่ยตามกฎหมายดังนั้นเนี่ยจึงเป็นแนวทางที่ทำให้ท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เนี่ยท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านเคยเป็นผู้ที่นำเรื่องของพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สมัยที่ท่านเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนั้นเนี่ยนะครับได้เชิญอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิ์มาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขซึ่งการกระทำ เอ็ม โอ ยู นั้นเนี่ยก็ส่งผลให้ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายจึงทำให้เกิดการนำพระราชบัญญัติเนี่ยมาใช้ในกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างครบถ้วนนะครับเมื่อมาทำแล้วเราก็จะต้องจัดการเปิดอบรมหลักสูตรเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตลอดจนเรื่องของ บุคลากรทางการแพทย์และ พี่น้องประชาชนที่อาจจะเข้ามาอบรมได้ด้วย ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเป็นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายที่จะใช้ในการที่จะอบรมไกล่เกลี่ยหลังการอบรมไกล่เกลี่ยแล้วนะครับก็จะมีการจัดทำบันทึกการจัดทำบันทึกนั้นเนี่ยจะส่งผลให้การบันทึกข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยนะครับทำให้คู่ความทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถตกลงกันได้เนี่ยหากกรณีคู่ความนั้นเนี่ยผิดสัญญาในเรื่องของการที่ไม่เป็นไปตามข้อตกลงก็สามารถที่จะนำคำดังกล่าวนั้นไปแถลงต่อศาลเพื่อให้ศาลเนี่ยพิพากษาตามคำสั่งนั้นนะครับก็ถือเป็นการลดภาระเรื่องกระบวนการในชั้นศาลลดภาระในเรื่องการนำคดีขึ้นสู่ศาลและก็ไม่ต้องไปใช้เงินในการที่จะต้องจัดหาทนายความในการว่าความคดีดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับเมื่อ ทุกคนปฏิบัติตามข้อตกลงตรงนี้ก็ถือเป็นข้อตกลงตามกฎหมายแทนคำพิพากษาของศาลได้ด้วยเช่นเดียวกันก็จึงทำให้มีโครงการดังกล่าวเนี่ยนะครับในขณะนี้เนี่ยเราก็เปิดเป็นลักษณะของเขตที่มีอยู่ที่สิบสองเขตเนี่ยท่านศักดาเองท่านก็ได้มี แนวทางปฏิบัติให้กับแต่ละเขตได้มีการจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ของเรานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็อบรมไปแล้วประมาณสามร้อยกว่ารายนะครับซึ่งเรามีความเห็นว่าควรที่จะต้องมีผู้ไกล่เกลี่ยเนี่ยให้ทุกพื้นที่นะครับไล่ตั้งแต่เรื่องของระดับกระทรวงระดับ ผู้ตรวจระดับจังหวัดไปจนถึงระดับอำเภอในถึงของท้องถิ่นนะครับถ้าเราสามารถที่จะทำให้โครงการดังกล่าวเนี่ยไล่เรียงไปจนถึงอสมที่มีหนึ่ง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นคนนั้นเนี่ยสามารถเป็นผู้ไกล่เกลี่ยได้ในทางกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่า กระบวนการในกระบวนการสาธารณสุขเนี่ยจะเข้มแข็งมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสร้างความรับรู้และความเข้าใจและจะเกิดข้อพิพาทได้น้อยลงนะครับและจะทำให้การเข้าถึงการบริการประชาชนเนี่ยได้อย่างสบายใจมากขึ้นครับ
เอ่อถือว่าวันนี้เป็นวัน kick off ที่เริ่มแล้วมีกำหนดระยะเวลาตายตัวไหมคะว่าตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนแต่ว่าวันนี้เป็นวันเริ่มเป็น
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยท่านได้มีแนวทางในการสั่งการให้ปฏิบัติกันไปก่อนแล้วนะครับแต่วันนี้ถือเป็นเป็นเป็นดีเดย์ในการที่จะประกาศให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนเนี่ยแล้วก็การไกล่เกลี่ยในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยนะครับวันนี้เต็มรูปแบบในการที่เราจะทำนะครับแล้วก็ยังมีแนวทางที่เราจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกว่าเราอาจจะต้องชักชวนนะครับในส่วนที่เป็นกระทรวงที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมในการที่จะอบรมไกล่เกลี่ยกับเราด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะเวลามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นในเรื่องของการไกล่เกลี่ยอาทิเช่นปัญหาข้อพิพาทในเรื่องของเด็กเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของ พวกนักนักจิตวิทยาหรือนักสังคมสงเคราะห์หรือหน่วยงานอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยจะได้ร่วมรับฟังได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่า กฎหมายเราเองก็จะมีข้อบัญญัติเอาไว้นะครับว่าจะต้องใช้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างไรเวลาที่มีกรณีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นกับเยาวชนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะทำทุกมิตินะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับจะส่งผลให้เห็นว่ากระบวนการในทางศาลเนี่ยก็จะลดลงซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการมีพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยดังกล่าวแล้วเราก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับศาลด้วยนะครับซึ่งก็เห็นได้ว่าเมื่อช่วงเช้าที่มีการเสวนานั้นเนี่ยนะครับศาลเองก็ยังเห็นด้วยกับลักษณะดังกล่าวที่ทำผมเชื่อว่าต่อไปในอนาคตผมผมมองว่ารัฐบาลเองอาจจะมีผู้ไกล่เกลี่ยประจำประจำกระทรวงแต่ละกระทรวงด้วยเนี่ยแล้วก็เป็นเฉพาะด้านของแต่ละกระทรวงผมเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วแล้วก็จะลดเรื่องของการมีข้อพิพาทที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ลดเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันผมมั่นใจเหลือเกินครับว่าโครงการดังกล่าวที่ท่านสมศักดิ์ได้ผลักดันเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนครับ
แสดงว่าประชาชนที่ได้รับข่าวสารจากวันนี้แล้วสามารถเดินเข้ามาที่หน่วยงานนี้แล้วก็ติดต่อในเรื่องของการไกล่เกลี่ยได้เลย
จากนี้ต่อไปเนี่ยนะครับท่านศักดาเองท่านก็ได้วางกรอบในการทำงานไว้แล้วว่าเราจะเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ย ของกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะมีแต่ละเขตนะครับแล้วก็ เอาเขตแต่ละเขตเนี่ยเป็นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับดังนั้นเนี่ยการรับรับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีที่เกิดขึ้นในส่วนของสาธารณสุขหรืออาจจะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นในนอกเหนือจากกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็ยังมี มีความสามารถที่จะส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแต่มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในในสายงานที่เป็นงานที่เกี่ยวกับตำรวจหรือเป็นที่เกี่ยวกับปกครองหรือทางศุลกากรก็ตามเนี่ยนะครับผมก็เป็นหนึ่งใน one stop service ที่เข้ามาแล้วเราก็ส่งต่อเรื่องเนี่ยไปไปได้ง่ายขึ้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของที่รัฐบาลจะให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนด้วยในการที่จะเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้โดยง่ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้แหละครับคือสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่จะมองให้เห็นถึงช่องทางในการเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้โดยง่ายท่านจะส่งผ่านเรื่องดังกล่าวเนี่ยเรียนเลยครับว่าจะถึงมือผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่างง่ายดายครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ผมเชื่อว่าฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับด้วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วว่าถ้าเห็นป้ายนะครับที่เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยของสาธารณสุขนั่นแสดงถึงการเป็นที่พึ่งของของประชาชนที่จับต้องได้อย่างแท้จริงครับ
แสดงว่าข้อดีที่ที่จะเกิดขึ้นกับโครงการนี้แสดงว่าแพทย์ก็จะได้มีกำลังใจในการรักษาประชาชนประชาชนก็จะได้มีความมั่นใจในการรักษารักษาของแพทย์ด้วยถูกต้องไหม
ต้องเรียนเลยครับสิ่งเหล่านี้เป็นการสร้าง สร้างถ่วงการถ่วงดุลนะครับอย่างน้อยที่สุดหนึ่งแพทย์ได้ได้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้กำลังใจแน่นอนว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในในกระทรวงเองเนี่ยเล็งเห็นถึง การการเป็นอยู่เล็งเห็นถึงการทำงานของทุกท่านว่าเราจะช่วยเหลือท่านเราก็จะไม่ยืนอยู่ให้ท่านอยู่เดียวดายนะครับตลอดจนเราก็มองถึงอีกมิติหนึ่งก็คือความยุติธรรมของพี่น้องประชาชนได้เช่นเดียวกันเรารับฟังแล้วก็กระบวนการในการที่จะบอกว่าเอ๊ะอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขด้วยกันการไกล่เกลี่ยนั้นน่ะมันจะเกิดมาตรฐานหรือเกิดความน่าเชื่อถือได้หรือไม่อย่างไรก็ต้องเรียนครับว่าเรามีพี่น้องในส่วนของข้าราชการเนี่ยห้าแสนกว่าคนผมมั่นใจเลยครับว่าแต่ละคนไม่มีใครที่จะรู้จักกันทั้งหมดหรอกครับแต่การทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานที่ยึดเอาเรื่องของความยุติธรรมและเหตุและผลและหลักการเป็นหลักนะครับยกตัวอย่างเช่นผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขมีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสิ่งที่เรามีหลักการก็คือหลักการของการรับฟังความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายก่อนและเราก็ประเมินทั้งสองฝ่ายว่าแต่ละคนมันมีความต้องการอย่างไรหรือข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นอย่างไร ยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเราทำผิดเรากล้ายอมรับครับยุคนี้เป็นยุคที่ถ้าเราไม่ได้ทำผิดเราก็ดำเนินดำเนินการตามกฎหมายตรงไปตรงมาทุกเรื่องครับ
ขออนุญาตถามความคาดหวังของโครงการนี้กระทรวงสาธารณสุขมีความคาดหวังกับโครงการนี้มากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนเลยครับว่ากระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยเห็นเป็นทางเดียวกันทั้งหมดแล้วล่ะครับว่า สิ่งที่ท่านสมศักดิ์วางกรอบแนวทางการทำงานตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับ บุคลากรในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขแน่นอนครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับยังไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อนตั้งแต่ที่มีงานในกระทรวงสาธารณสุขเกิดขึ้นนี่ถือเป็นครั้งแรกนี่ถือเป็นนิมิตหมายครั้งแรกในการที่เราจะสร้างกลไกสร้างความแข็งแรงให้กับระบบสาธารณสุขสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนก็ต้องเรียนเลยครับว่านี่ก็คือนักบริหารมืออาชีพของท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ถ้างั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากอะไรถึงประชาชนเชิญได้
ก็อยากให้ท่านมั่นใจครับเมื่อไหร่ที่เห็นป้ายโครงการตรงนี้เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการยินดีเป็นเรื่องของการติชมเป็นเรื่องของข้อเสนอแนะหรือเป็นปัญหาที่เกิดกับตัวท่านในเรื่องการร้องเรียนเนี่ยเข้ามาที่ศูนย์นี้จะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนครับและเราก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ถึงมือพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับจังหวัดในระดับอำเภอในระดับตำบลและในระดับระดับหมู่บ้านเราก็จะครอบคลุมสิ่งเหล่านี้ครับขอให้มั่นใจในการทำงานของรัฐบาลขอให้มั่นใจในการทำงานของพวกเรานะครับกระทรวงสาธารณสุขโดยการนำของท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับ
ขออนุญาตยืนประจำที่อินเสิร์ตภาพสักครู่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเอาขาตั้งไมค์ออกนะเดี๋ยวจะได้ถ่าย